สนามหญ้าหน้าบ้านอยากมีหลุมธงเอาไว้ซ้อมกอล์ฟ แล้วเราจะเจาะหลุมธงกันอย่างไร ดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยครับ สวัสดีครับ Sarawut turf care นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตีกอล์ฟอยู่นะครับ อยากมีหลุมธงเอาไว้ซ้อมกอล์ฟไม่ว่า จะเป็นเอาไว้ซ้อมชิป หรือว่าเอาไว้ซ้อมพัตต์นะครับ เหมือนสนามหญ้าที่หน้าบ้านของผมจุดนี้นะครับ เราก็จะเจอปัญหาว่าเราจะเจาะหลุมธงกันอย่างไรใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วในการเจาะหลุมธงเขาก็จะมีเครื่องเจาะตัวหนึ่งเขาจะเรียกว่า hole cutter นะครับ hole cutter ตัวนี้นะครับเขาก็จะเอาไว้สำหรับเจาะหลุมธงย้ายหลุมธงในกรีนนะครับ ซึ่งถ้าเราจะไปซื้อ hole cutter ตัวเจาะหลุมตัวนี้นะครับ มันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับ มันก็ไม่ใช่เหตุนะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับ ในการย้ายหลุมธงเราก็ต้องมีถ้วยหลุมธงใช่ไหมครับเพื่อนๆ ถ้วยหลุมธงก็จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับ โดยทั่วไปนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบที่ใช้สำหรับในกรีนจริงๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โครงสร้างมันก็ส่วนมากจะเป็นสังกะสีหรือว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลาลูกกอล์ฟไหลลงหลุมธงมันก็จะมีเสียงก้องกังวานนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยหลุมธงที่ ไม่ใช้แล้วนะครับ ผมเอามาโชว์ให้ดูนะครับ ปากมันบิ่นนะครับ ตัวนี้ แบบที่2ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติก ความยาวมันก็จะสั้นกว่าแบบที่ใช้สำหรับกรีนจริงๆนะครับ อยู่เล็กน้อยนะครับ สำหรับแบบพลาสติกตัวนี้นะครับ เขาก็จะเอาไว้เจาะบนกรีนซ้อมชิป หรือกรีนซ้อมพัตต์ให้นักกอล์ฟเอาไว้ซ้อมนะครับ ก่อนที่จะออกรอบนะครับ ราคาก็จะถูกกว่าแบบสังกะสีแบบนี้นะครับ อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้แบบพลาสติกแบบนี้นะครับ เจาะหลุมธงเอาไว้ซ้อมชิปลูกกอล์ฟที่หน้าบ้านของผมนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเจาะของผมนะครับเพื่อนๆ ถ้วยครับพลาสติกตัวนี้นะครับ ที่ขอบของมันนะครับ จะมี ความคมอยู่มากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นที่ขอบ มันก็จะมีความคมอยู่นะครับ ผมก็จะเอาคว่ำลงไปก่อนนะครับลำดับแรก จากนั้นก็ใช้ผ้ารองก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ค้อนนะครับ ทุบลงไปตรงๆนะครับ ค่อยๆทุบลงนะครับ ในการตอกนะครับเพื่อนๆผมก็จะต้องตอกลงไปให้สุดนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็น ที่ผมตอกลงไปนะครับมันก็จะชนกับขอบถ้วยด้านในตัวนี้แล้วนะครับ ที่เห็นเป็นหญ้านะครับตอกลงไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการดึงถ้วยหลุมธงตัวนี้ขึ้นมานะครับ น่าจะได้เศษก้อนพักติดมาแล้วนะครับ ระบบรากของหญ้าญี่ปุ่นผมก็ยังถือว่า แข็งแรงอยู่นะครับ น่าจะยาวประมาณ5 นิ้วได้นะครับอย่างต่ำนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ ทัพพีเก่าๆนะครับที่ไม่ใช้แล้วนะครับค่อยๆขุดเอาทรายขึ้นมาอีกทีก่อนนะครับ ลองเอาถ้วยหลุมธงใส่ลงไปดูนะครับว่ามันจะสุด แค่ไหนนะครับก็ยังต้องเจาะลงไปอีกประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ค่อยๆขุดเอาชั้นดินกับทรายขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องเอาลงให้สุดนะครับเดี๋ยวขอบมันจะสูง ชั้นนี้ก็จะเริ่มเป็นดินเหนียวแล้วนะครับ โอเคนะครับน่าจะได้แล้วนะครับ ใช้กรรไกรทริมแต่งปากขอบ หลุมหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการเจาะหลุมธงเอาไว้ซ้อมชิปลูกกอล์ฟหน้าบ้านของผมตอนเย็นๆนะครับก็เป็นการ เจาะหลุมธงง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้ hole cutter เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผมที่ใต้คลิปได้นะครับมีเทคนิค วิธี เจาะหลุมธงแบบไหนที่ง่ายและรวดเร็ว ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์ผมก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ ทิปดีๆในการดูแลสนามหญ้าให้สวยงาม Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ